มาเด้อมาเด้อสบายดีเด้อลูกหลานเอ้ยเพื่อนมิตรสหาย กินข้าวแลงนำกันเด้อ ปิ้งไส้กรอก แกงปลาทู มื้อเช้า ยังเอามากินอีกเนาะกินน้ำข้าวเจ้าห่อนๆ มากินข้าวนำกันเด้ อยามมื้อแลง มา แซ่บๆกินข้าวนำกัน เด็กๆเขาก็บ่กินเขาบ่อยาก กินคนเดียว แซ่บๆไปแกงปลาทู ดนดนก็มากินเถอะหนึ่ง จนตกตะลึงว่าแซ่บแท้แซ่บแท้ <laughs> มีหยังก็กินอยู่บ้านอยู่เฮือนเฮาเนาะ บ่ได้สนใจ ใครอยากว่าหยังก็ว่าไปโลดเห็นเมิดแม่มอนเห็นเมิดลูกหลานบ่บอกก็ได้ แม่นมาบอกแม่ก็สร้างเถอะ แม่เห็นหมดใครเห็นได้ใดเห็นได้ใดก็บาปอยู่กับผู้ทำ กรรมอยู่กับผู้เฮ็ดเนาะ เขาอยากด่าในได้ก็ด่าเขาอยากว่าในได้ก็ว่าว่าโลดว่าแม่ของมอนนี่ คนที่เขาด่าเฮา เฮาบ่ต้องตอบโต้ ถ้าเฮาตอบโต้เขาเฮาก็บาปไปนำเขาแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ว่าได้ให้เขาบาปผู้เดียวดีกว่า อยากว่าอีหยังหมอยอีแมวอีหยังก็ว่าไปโลด ดีได้หลายสื่อ <laughs> น้ำมันมีหลายสื่อเนาะตั้งสื่อให้ดีเด้อ พระเจ้าให้พรเพิ่นว่า ถือว่าพระเจ้าให้พร มีหยังก็กินเฮือนเฮาเนี่ยสบายใจ ไม่เดือดร้อน บ่ได้อุกบ่ได้อัง กินแล้วก็นอนอาบน้ำนอนจะมีอีหยัง เนาะ แม่หมอนบ่อยากสนใจ ปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่างขี้คร้านอยากเว้า คนที่มาด่าแม่หมอนมันหูเบิด เห็นหันบ่องมันอยู่ ห้องแคบๆ เห็นคนลาวคือกันนะมาด่ากันเห็นไหม ไปอยู่เมืองนอกเมืองนานะ ก็ซ้ำกับเฮาก็อยู่บ้านนอกนี่ซ้ำ มีกินกลัว แม่มอนเบิ่งอ่ะแม่มอนเว้าเฉพาะคน ออกมาด่าแม่มอนเด้อ ออกมาด่ามาเว้า ตะกี้โทรหากันคุมื้อคุมื้อนอนบ่หลับ คนนอนบ่หลับเพิ่นบ่มีหมู่คุย บ่มีหมู่ลมเอาแม่มอนเป็นหมู่ลม ซุ่มสายกัน มีแม่สอน มีน้องสาลี่ ซุ่มสายกันตะกี้ เห็นว่าระบองเพิ่นอยู่นะ ห้องแคบๆ ไม่ร่ำไม่รวยยังหรอก แต่เข้าคุยกันมีหยังเพิ่นก็ถ่ายเห็นหมดบนเพิ่นอยู่บนเพิ่นนอน เพิ่นก็ถ่ายเห็นหมดเนาะ แต่เข้าคุยกันนะ อืม แล้วเพิ่นเป็นบ้ายังมาตั้งช่องด่าแม่มอน <laughs> แต่ คนบ่ได้หายได้ยากกันนะ คนบ่ได้ผิดกัน ฉันทำไมมาตั้งช่องด่าข่อย พอเพิ่นกับคนละหาน้ำ เชื่อเดียวกับพอนางมนพอเพิ่นก็ได้ แล้วเขามาด่าลูกด่าหลาน ซุ่มทน้องสาวก็ออกมาเว้านะ น้องสาวก็อยู่แคลิฟอร์เนีย ซุ่มแต่ละออกมาเว้ามาด่าเพิ่นพอดีกัน <laughs> แม่หมอนใส่ซื่อให้เพิ่นนางเมลีขี้เมา <laughs> แม่หมอนใส่ซื่อให้เพิ่น นางเมลีขี้เมา เอาเมาคู่มือเลยค่ะ ขึ้นคู่มือเบียร์นี่ยกเป็นขวดเลยนะไปยินใส่จอกนะ ผัวเพิ่นก็บ่ได้ห้ามนะให้กินไปโลดกินไปเลยตายไปเลยผัวเพิ่นนะ เพิ่นสอนเพิ่นสอนบอกผัวเพิ่นบอกเพิ่นแนวนั้น กินไปโลดกินไปโลดกูบ่สนกินมึงตายไปเลยว่าซั่นผัวเพิ่นว่า เพิ่นเว้าสู่แม่หมอนฟัง นางอันนี้นะ ข้อยเบิ่งคลิปมันน้องสาลีข้อยมื้อนี้ เราฮู้เพิ่นออกมาป้าตัวเฒ่ากว่าข้อยอีก <laughs> อายุเพิ่นน่ะรุดเป็นตั้งเท่าใดปี เฒ่ากว่าข้อยอีก เฒ่ากว่าผู้หกสิบสามปีอีก มันตาอันทางลุมนะกะเป็นสั้นสองสั้นเลยโป๊หลกปกเลยตานางตาแบบ คือน้องสาวข้อยเอาหูเพิ่นออกมื้อนี้ดอก เบิ่งคลิปมื้อนี้ หาความงามก็บ่มี ถึงขั้นไปหาเมืองนอกเมืองนานะพี่น้องอยู่เมืองนอกบ่สมกับคนอยู่เมืองนอก เฮ็ดใส่ตัวเอง ไปอยู่บ้านเพิ่นเมืองฐาน คนลาวคือกันเชื้อชาติลาวคือกันธรรมดากันนี่พี่จังเขาเว้าสิพี่จัง เขาว่าคนลืมชาติลืมกำพืชเขาเว้านะ เขาเห็นอยู่ไสเขาก็เอิ้นอีลาวอีลาวนั่นแหล้ว อยู่บ้านเพิ่นเมืองฐานอยู่เมืองนอกก็ได้ เขาบ่ได้เอิ้นอีฝรั่งอังกฤษดอกเด้อล่ะเด้อ แม่มอนเว้าหั่นนะ เขาบ่ได้เอิ้นดอกคนฝรั่งอังกฤษนะเขาเอิ้นอีลาวคนลาว นะ ตอนงัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้อคลิปเนี่ย บ่ได้ให้แล้วแม่มอนเว้า เว้าตามที่เห็น คนเมืองนอกขอเงินน้ำมันน้องสาวขอดำให้เพิ่นติ ขอน้องสลี อยากได้เงินน้ำลาวสองร้อยไปซื้อยังแหละ พวกมัน แล้วใส่หัวเพิ่นไปซะเราบอกเพิ่นไปซะ คนเมืองนอกคือกันมาขอเงินกันแล้วอ่ะ ที่ที่เราออกมาด่าเบิ่งคลิปมันได้เพื่อสะใจเลย เบิ่งคลิปน้องสาวก็ด่าเพิ่นมันคักก็เลยสะใจ เฒ่าแล้วทำบาปทำกรรมสิสังทำความดีกว่า จะเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดมาเหมาะแม่แม่ กินในเฮือนในชานตัวเอง คือแม่มอนเนี่ยอยากยังก็เฮ็ดกินเฮือนตัวเอง ไม่ได้เดือดร้อนไผเนาะ กินซ้ำเฮามีเนี่ยกินซ้ำเงินซ้ำคำเฮาหาได้นะ กินเกินก็บ่ได้ แห้งบ่ถึง ฟุ่มเฟือยก็บ่ได้ คนเฮามีโรคมีเจ็บมี มีไข้มีเจ็บนะ ส่องบ่เห็น เราส่องบ่เห็นในมื้อหน้ามันบ่เป็นไดมื้อนี้หมดไปแล้วมื้อนี้น่ะ มื้ออื่นมันสิเป็นจังได เฮาบ่ฮู้ มื้อฮื้อสิเป็นไดก็บ่ฮู้เดือนหน้าสิเป็นไดเดือนฮื้อเฮาบ่ฮู้ อย่างนั้น บ่มีไผสอนอนาคตตัวเองได้ ฮอดมือมันหันนั่งอยู่ก็ตายนอนอยู่ก็ตาย ถ้าฮอดมือมันแล้ว ย่างประจำหนทางก็ล้มไว้ตาย นี่ บึด นี่มากินข้าวนำแม่หมอนนี่มีปัญญาบินมาบ่ลาวนะ หืม มีปัญญาบินมาอยู่บ่เมืองลาวหันบ่นางเปิ้น นางยุ้ย ทั้งนางยุ้ยทั้งนางเปิ้นทั้งโคเถิกถามสื่อเขาใส่สื่อเจ้านะ สื่อเจ้า นี่มากินข้าวของข่อยนี่มีปัญญาบินมาอยู่บ่ บินมาเด้อ มากินข้าวนำข่อยนะ เห็ดสุกินดอกมาให้ซื้อดอกที่เลี้ยง ไม่ต้องจกเงิน ใส่กรอกแซ่บๆเนี่ย ใส่กรอกบ้านข่อยแซ่บขนาดเลย ไม่หนึ่งสิบสองพันกีบ มีสี่อันนะนี่สิบสองพันกีบ เก้าบาท นะคลิปนี้ก็ลาเด้อลูกหลานเมื่อทุกผู้ทุกคน เว้านัวหัวม่วนเนาะกินน้ำเว้าน้ำลมไปน้ำคุยไปน้ำ บ่ได้หายไผบ่ได้ว่าไผได้แม่หมอน <laughs> สบายใจโอเคบาย